หลังจากเมื่อวานนี้นะคะ ทองคำมีการอ่อนตัวลงมาลงมาหาโซนแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ค่ะ หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าทองคำก็มีการฟื้นตัวขึ้นแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยทองคำฟื้นตัวจากแรงซื้อทางเทคนิค เพราะว่าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ก็ถือว่าเป็นโซนแนวรับทางเทคนิคนะคะ บวกรวมกับทองคำอยู่ในภาวะขายมากเกินไป จึงเกิดแรงซื้อ buy the dip เข้ามาพยุงราคาเอาไว้นะคะอีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกค่ะว่าทองคำได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะดูเหมือนว่านักลงทุนเองค่ะ กำลังหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะคะ อยู่ในโหมด risk off สะท้อนให้เห็นจากตัวตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ที่มีการปรับตัวลดลงค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ตลาดกังวลแล้วก็ยังคงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ มาจากการคาดการณ์ค่ะว่าเฟดน่าจะมีการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ซึ่งตลาดมองนะคะว่าการดำเนินการอย่างแข็งกร้าวของเฟดอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันเศรษฐกิจสหรัฐให้เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า Recession นะคะ ความกังวลเหล่านี้ทำให้นักลงทุนอยู่ในโหมด risk off ขายหุ้นแล้วเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคีย์หลักเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นได้ ถึงแม้ว่าจะเผชิญแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ รวมถึงการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็ตามนะคะ ปัจจัยเหล่านี้เองค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองคำฟื้นตัวขึ้นจากโลบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ขึ้นมาทำไฮบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า นะคะ แต่ทองคำเองค่ะ เนื่องจากทองคำดีดตัวขึ้นมาแรงมากๆเมื่อวานนี้นะคะ เอ่อ ถือว่าดีดจาก ยี่สิบ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ขึ้นมากว่า เอ่อ ยี่สิบ เหรียญแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยตอนนี้มีการพักตัวลงมาบ้างนะคะ เบื้องต้นวันนี้แนะนำให้นักลงทุนจับตาการพักตัวในวันอย่างใกล้ชิดถ้าหากว่าการพักตัวในวันไม่มี lower low ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งเป้าเหล่านั้นจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ไม่หลุดบริเวณดังกล่าว อาจจะใช้บริเวณนั้นเป็นจุดเสี่ยงซื้อในการเล่นสั้นนะคะ เข้าซื้อบริเวณ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง หนึ่งแปดสามแปด หนึ่งแปดสามหก นะคะ ชะลอซื้อถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก แล้ว place stop loss ไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ค่ะ หลังจากนั้นรอจังหวะการดีดตัวของราคานะคะทำกำไรบางส่วนถ้าหากว่าทองคำไม่สามารถขึ้นไปทะลุไฮเดิมเมื่อคืนนี้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ได้ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ถือต่อนะคะ ไปรอขายที่บริเวณแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ และ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ตามลำดับค่ะ ใช้กลยุทธ์แบบนี้เล่นสั้นนะคะ เพื่อรอการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐรวมถึงการเคลื่อนไหวของดอลลาร์รวมถึง bond yield นะคะ เพื่อเป็นปัจจัยชี้นำทิศทางทองคำในระยะถัดไปค่ะวันนี้เองค่ะจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐบางตัวที่มีความน่าสนใจนะคะอาทิเช่นการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี Jobless Claim นะคะ ถือว่าเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามในช่วงประมาณทุ่มครึ่งของวันนี้ค่ะ เอ่อ แล้วก็อาจจะต้องติดตามสำคัญสำคัญเลยจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์จะมีการเปิดเผยตัวเลขในตลาดแรงงานของสหรัฐทั้ง Non Farm ทั้งอัตราการว่างงาน แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก product ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะ รวมถึงใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศนะคะ YLG Futures ร่วมมือกับ ซี เอ็ม อี Group ค่ะ เอ่อ เรียกได้ว่าเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนทองนะคะ ไปเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ